อืม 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 เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ ขอเล่นนิดนึง อืม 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 แอปเปิล อืม ตัวละครหลักนี่คือแบบ ไม่เคยได้ของอะไรดีๆเลยนะครับ ในขณะที่ตัวละครเสริมเนี่ย ไปสร้างมาชั่วโมงที่แล้วนี่ทำเงินไปได้100 กว่าบาทแล้ว <laughs> เก็บของดีได้ทั้งนั้นนะ ตลกดี ฮะ เดี๋ยวนะ อืม อืม เดี๋ยว อย่างที่จั่วหัวไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายความเสี่ยงของเกมนี้เนาะ ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องของ Tokenomics นั่นแหละนะครับ เป็นเรื่องใหม่ที่ต้องทำความเรียนรู้กับมันพอสมควรนะครับ คือผมงงเรื่องไอ้ Tokenomics Design มาอยู่ประมาณครึ่งปีนะครับ คืองงว่าไอ้พวกนี้มันยังไง มันเสกเงินขึ้นมาได้ยังไงครับ ไม่ค่อยเข้าใจเลยนะครับ แต่พอเข้าใจแล้วก็อ๋อโอเคครับ สนุกครับ เดี๋ยวขอทำฟาร์มแป๊บหนึ่ง อ่ะ นะครับ ทีเนี้ย นะครับ อันนี้ก็ผมคิดว่าคลิปเนี้ยน่าจะสำคัญที่สุดในบรรดาทุกคลิปที่ผมกำลังจะทำมานะครับ เพราะว่าจะอธิบายหรือก็เตือนมือใหม่ด้วยนะครับ เป็นการเตือนมือใหม่ด้วย เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่เนี่ย 30เราฟาร์มเราไม่โตสักที สงสัยเก็บเกี่ยวบ่อยไปหน่อย แต่เท่าไหร่เนี่ย ได้7ตึงตึงตึง ตึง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 เดี๋ยวฟาร์มนี้ขอเคลียร์เลย ไม่รอละ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ harvest ก่อน 0.16 ก็เอาอะ <laughs> ปลูก37 seed เกมเนี้ยสายฟรีหาเงินได้จริงละ ผมรู้ละนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ เนี่ยนะ เนี่ย อันนี้อีก account ผมนะ อีกบัญชีหนึ่ง สมัครมาเล่นอยู่ชั่วโมงหนึ่ง เดินเก็บของนะครับ แล้วก็ดันเก็บกล่องได้ก็เลยตั้งขายขำๆไป3ครับเนาะแล้วก็ดันเก็บไอ้น้ำผึ้งได้2อันนะครับ ตอนนี้ขายไปขายมาก็ได้ประมาณ100 บาทละนะครับ ได้ประมาณ100 บาทละโดนค่าฟีดในการขายไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่หน่อยนะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเรามาเข้าเรื่องกันนะครับ ผมจะอธิบายยังไงดี โอ้ดูนะครับ ถ้าดูจากเมื่อไลฟ์เมื่อวานนะแล้วมาดูวันนี้นะ จะเห็นว่า ตัวเลขยอด liquidity นะครับเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ ก็คือมีคนเอาเงินมาลงเพิ่มนะครับ ซึ่งไม่แปลกใจเลยผมมานั่งดูกราฟ ราคาของ Lumi นะครับ วันนี้มันดีดขึ้นครับนิดนึง มันเริ่มมีคนแต่ว่ามันน่าจะมีคนเล่นเพิ่มครับ หรือไม่ก็คนเดิมนั่นแหละแต่ว่าเติมเงินเข้าไปนะครับ ทุกครั้งที่มันมีการ เติมเงินเข้าไปครับ มันก็จะดันราคาเหรียญลูมี่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันต้องซื้อใน supply มันออกมานะครับ ทีนี้ประเด็นเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า คนที่สนใจจะลงทุนกับมันนะครับ อย่างแรกที่ต้องรู้ความเสี่ยง ในอย่างแรกก่อนเลยนะครับปกติเนี่ยความเสี่ยงของเกม NFT เนี่ย หรือเกมบนโลกบล็อกเชนเนี่ยความเสี่ยงอย่างแรกเลยนะก็คือเรื่อง user error แล้วก็โดนแฮ็กแล้วก็ความยุ่งยากเนาะซึ่งตรงนี้ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับผม happy มากกับระบบ Ecosystem ปิด ของ Bitkub Chain นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมตัดสินใจ ตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าผมไม่สนใจเกม NFT อะไรละในโลกนี้แล้วนะครับผมจะสนใจเกมที่ ทำเป็น Product กับ Bitkub Chain เท่านั้นนะครับแล้วก็ happy มากที่ผมไม่โดนค่า fee ในการเล่นเกม เลยเพราะว่าพอเราใช้ Bitkub Next เนี่ยเป็นกระเป๋าอะมันเหมือนเราใช้บัตรเครดิตครับแล้วเขาเคลมค่า fee ประจำปีให้เราอะ จบเลยนะครับ ก็คือไม่ต้องมานั่งสนใจแล้วว่ายังไงนะครับเพราะว่าเขา intensive ให้กับเรานะครับแต่ทีเนี้ยประเด็นที่ต้องเข้าใจก็คืออย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อวานว่าราคาเหรียญนะครับ ตัว economic ของมันเนี่ย เหรียญหลักของมันก็คือตัวเหรียญลูมี่ ทีนี้เนี่ยเวลาอย่างที่ผมโพสต์ไปในบน Facebook อะว่า ภายในเวลาประมาณ 3-4 วันเนี่ยมีผู้เล่นอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า10,000 คนนะครับมีบัญชีที่ Active ประมาณ 14,000 บัญชี มีเงินเนี่ยเงินที่ไหลเข้ามาประมาณ100 ล้านเนี่ยนะครับมันทำให้ดันราคาตัวเนี้ยขึ้นไป นะครับจากจุดเนี้ยขึ้นมาเนี่ยก็ประมาณ 3-4 เท่านะครับ 3-4 เท่าแล้วก็มีช่วงที่มันเททำกำไรเทขายขึ้นไปแล้วก็ ราคาก็กำลังขึ้นไปอีกแล้วนะครับ ทีเนี้ยผมกำลังมาทำการแบบ forecast นะครับถ้าคุณอยากจะลงทุนนะครับวันนี้วิธีการก็คือคุณต้อง ซื้อเหรียญครับ ในตลาด เสร็จแล้ว ก็โอนเข้าบัญชีกระเป๋าของ Bitkub Next แล้วก็มาซื้อเหรียญ Lumi นะครับ แต่ทีเนี้ยตอนที่คุณซื้อเนี่ยครับ ต้นทุนของคุณก็คืออยู่ที่ราคาเหรียญนะครับ ยิ่งราคาเหรียญขึ้นสูงก็เท่ากับว่าต้นทุนคุณสูงนะครับ ทีนี้เวลาคุณขายคืนเนี่ยคือพูดง่ายคือคุณถอนเงินออกจากเกมกลับ นะครับ สมมติว่าต้นทุนคุณอยู่ที่4แบบนี้นะผมตี 0.4 เนี่ย แต่ตอนคุณขายอ่ะคุณอาจจะขายได้แค่ 0.3 ครับ มันเหมือนหุ้นน่ะ ครับ ให้คุณคิดว่าอันนี้มันคือหุ้นของเกมเนี่ยนะครับ การที่คุณจะเข้าเล่นเกมเนี่ย ในสายลงทุนนะมันต้องซื้อหุ้น เพื่อเป็นหน่วยลงทุนนะครับ ทีนี้ราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะ ทีนี้คำถามก็คือไอ้ราคานะวันนี้ผมว่ามันก็ไม่ถูกละ แต่มันก็ยัง น่าลุ้นอยู่อะผมมองว่า สำหรับคนที่จะลงทุนนะครับ วันนี้ ถ้าราคาไม่เกิน 0.4 อะ พอไหวนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเกิน 0.4 ขึ้นไปแล้วเนี่ย ผมก็มองว่า ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ที่จะขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าตรงเนี้ยคือ Final Call แล้วครับ ใครที่คิดจะลงทุนกับเกมนี้ตอนนี้นะครับ ก็ ภายในเสาร์อาทิตย์เนี้ยครับ 2-3 วันเนี้ยรีบๆเลยนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยผมว่าความเสี่ยงก็จะเริ่ม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ผมมองว่าตอนนี้ user active ประมาณ 14,000 เนาะ อาทิตย์แรก 14,000 เนี่ยผมว่า Bitkub เองยังไม่ประชาสัมพันธ์อะไรเท่าไหร่นะ น่าจะยังเรื่องอาจจะยังไม่กล้าออกตัวแรงกลัวเรื่องกฎหมายด้วยนะครับ เพราะว่า ผมก็ยังงงๆว่าตอนนี้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีตลาดซื้อขายแล้วอ่ะเนี่ยนะครับ อย่างตอนเนี้ย คุณสามารถเก็บของในป่านะครับ หรือว่า เปิดกล่องซื้อของหรืออะไรเนี่ย แล้วคุณก็มาปล่อยขายได้นะครับ คุณมาปล่อยขายใน Marketplace ได้นะครับ บนอันนี้เป็น Marketplace NFT อันนึง ของ Bitkub Chain นะครับ ซึ่งมันก็จะมีโปรเจกต์ ของ Blockchain ของ Bitkub อะโผล่ขึ้นมา แล้วก็มีเนี่ย มีอะไรไม่รู้อะมีการ์ดของอะไรประกวดนางงามอะไรก็ไม่รู้ฮะ แล้วก็มีของเอามาขายเนี่ยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมเพิ่งขายกล่องอันนี้ไปได้นะครับ ได้มา3ครับ จริงๆเขาขายกันแพงกว่านั้นนะ แต่ผมแบบขายตัดราคาแบบขายเร็วๆอะไรเงี้ย นะครับ วันนี้ผมก็ขายน้ำผึ้งไปได้หลายอันเลยนะครับ ก็ได้มา หลายหลายอยู่ครับ หลายสิบบาทอยู่ ขายของวันนี้วันเดียวก็ ขายของนี่คือไม่เกี่ยวกับการลงทุนเลยนะครับ คือเก็บของไปขายวันนี้ก็100กว่าบาทแล้วครับ เฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับ ปึ๊บ ของเนาะ ซึ่งไอของที่พวกผลไม้เนี่ยเก็บมาก็ขายไม่ได้นะครับ ไม่มีคนซื้อนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็เก็บไว้กินในเกมแล้วกัน อันนี้ผมก็รอขาย ไอ้น้ำผึ้งอยู่อีกอันหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ความเสี่ยงเนี่ยผมตัดเรื่องความยุ่งยากแล้วก็การโดนแฮ็กไปเลย แต่ว่าความเสี่ยงเรื่องหน่วยลงทุนของราคาเหมือนคุณซื้อหุ้นนะครับ ถ้าคุณซื้อหุ้นต่อให้หุ้นเป็นหุ้นที่ดีนะ ผมว่าตอนนี้เป็นเกมที่ดีนะครับแล้วเป็นเกมที่มีอนาคต เพราะว่าถ้าไปดู roadmap เนี่ยเดี๋ยววันหลังผมจะอธิบายคลิปเรื่อง roadmap อีก นะครับว่าไอตัว roadmap ของมันเนี่ย มันเป็นยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวลองดูก็ได้ เดี๋ยวดูในคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ สมมติว่าเราอยากจะ roadmap เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าดูยังไงนะ มันมีเหมือนมันจะมีคู่มือนะครับ เหมือนมันจะมีคู่มืออยู่เนาะ ซึ่งช่วงเนี้ย นะผมหา roadmap จริงๆมันมีคู่มืออธิบายภาษาไทยอยู่เนาะ roadmap นี่ อันนี้สำคัญเลยนะครับ แผนพัฒนาเนี่ยเนาะ ตอนนี้เราอยู่ใน Q3 นี่เนาะ ก็คือ start ก็คือเราเริ่มละ ตอนนี้เราอยู่ใน phase ที่ yield farming แล้วก็ stake reward แล้วนะครับ แล้วก็ออกสำรวจโซน1ละ แล้วก็ Q4 เนี่ยจะเป็นโซน2เนาะ แล้วก็มา in game marketplace ซึ่งยังไม่มาเนาะ แล้วก็ a new farm เนี่ยยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ leading board เนี่ยเหมือนเป็นกิมมิคเฉยๆไม่มีอะไรนะครับ Q1 ปีหน้าเป็น unlock zone นี่ปุ๊บ แล้วก็มี new content NFT and NPC คืออาจจะมีอะไรไม่รู้อะแต่น่าจะดีขึ้นเยอะนะครับ และที่สำคัญนะมันมี 2 อันนี้ที่ผมคาใจมากนะครับ ก็คือ ตัว Lumi Stake เนี่ยนะครับ นั่นหมายความว่าเหรียญ Lumi เนี่ย มันจะ stake ได้ครับ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องมา yield farming ก็ได้ เราก็เอาเหรียญ Lumi มา stake เลยก็ได้ แล้วมันจะทำให้ คือไม่รู้ว่าไอ้ economic มันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะครับ แต่ว่ามันมีมูลค่าแน่นอน แล้วก็มันมี DOA ด้วยอันนี้ผมค่อนข้างที่จะแบบว่า เอ๊ะมันมาเร็วไปหรือเปล่า กับประเทศไทยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับไอ้ economic แบบนี้นะครับ และใน ต้นปีหน้าก็จะมีพวกลอตเตอรี่ mini game finish mini game เนี่ย ผมว่าเกมนี้อยู่อีกยาวนะครับ และ ผู้เล่นเนี่ยวันนี้14,000ไม่จบแน่ 20,000 แน่นอน 20,000 up แน่นอน และเงินเนี่ยผมคิดว่า 200 ล้านเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมัน 200 ล้านแน่ๆเนี่ยนะ ผมมองว่า ผมเก็งไว้แล้วว่าราคาเหรียญลูมี่นะครับ มันน่าจะขึ้นไปไม่ต่ำกว่า 0.5 นะครับ เพราะงั้นตอนนี้ถ้ายังต้นทุนต่ำกว่า 0.4 ยังไหวอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเข้าช้า อันนี้บอกเลยทุกเกมนะ NFT อ่ะ ถ้าคุณเข้าช้า ความเสี่ยงสูงมากนะครับ ความเสี่ยงที่ มันอาจจะไม่เจ๊งนะเกมอะแต่ว่ามันอาจจะมีช่วงที่แบบเป็นหุ้นติดดอยอะอยู่ค้างฟ้าเลยนะครับ เพราะนั้นคือความเสี่ยงเนาะ แล้วก็ความเสี่ยงอีก2อย่างที่ต้องรู้ก็คือ จากที่อธิบายไปในวันแรกครับว่าตอนนี้ yield อะมันอยู่ที่จำนวน liquidity นะครับ คือถ้าวันหนึ่งอะเงินมันขึ้นไป200ล้านอะนะครับ yield ตรงนี้ของคุณก็จะลดลง reward ที่คุณได้ก็อาจจะเหลือประมาณ 50% นะครับ และก็ยังมีปัญหาหนึ่งก็คือตอนนี้ ปัญหาเนี้ยผมคิดว่าคนที่เข้าวันแรกน่าจะเจอไปละเพราะว่า ราคาคับเนี่ยตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้มันยังอยู่ที่ประมาณ32บาทเนาะราคาเหรียญคับนะครับ แต่ว่าราคาลูมี่มันดันเพิ่มขึ้นไป 3-4 เท่าเนี่ย มันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า impermanent loss ของการทำคู่ฟาร์มนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมคงไม่ลงรายละเอียดแต่ให้เข้าใจว่าทุกครั้งที่คุณลงคู่ฟาร์มเนี่ยมันไม่ได้ซื้อหน่วยลงทุน1หน่วย แต่มันคือการซื้อเป็นคู่เหรียญและมันจะต้องมีการปรับ balance ให้ราคามันสมดุลเสมอนะครับ แล้ว เนี่ยผมดูเหรียญคับเนี่ยนะ ดูราคาเหรียญคับนะ ราคาเหรียญคับดีดเลยนะครับ ตั้งแต่เกมเนี้ย มานะราคามาเลยนะครับเพราะว่า คือตอนเนี้ย economic system ของเหรียญคับมันมาละเพราะฉะนั้นมันมาละแล้วมันจะต้องไปอีกแน่นอนนะครับ35เนี่ยผมว่าเห็นแน่นอนนะครับ ชัวร์ๆนะครับแต่จะไปเท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่ฝั่ง Bitkub สามารถชูพัฒนาบล็อกเชนแล้วก็กิจกรรมได้ขนาดไหนนะครับ เพราะงั้นความเสี่ยงนะก็คือหน่วยลงทุนที่คุณลงทุนไป 10,000 บาทสมมตินะ เวลาคุณถอนเนี่ย คุณจะอาจจะโดน impermanent loss นะครับซึ่งบอกไม่ได้ขึ้นกับราคาเหรียญของคับแล้วก็ลูมี่ว่ามันมีส่วนต่างเท่าไหร่นะครับ คุณอาจจะได้ดอกเบี้ยตรงนี้90แต่คุณอาจจะโดน impermanent loss ไป20 30นะครับ ซึ่งอันนี้มันตอบยากมากเพราะสุดท้ายเนี่ยมันจะมาปิดบัญชีกันตอนคุณถอนเงินออกหมดอะแล้วค่อยมาดูว่าสุดท้ายคุณลงเงินกี่บาทแล้วถอนออกมาได้กี่บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอีกอันหนึ่งเนาะ ซึ่งถ้าใครแบบว่าไม่อยากเสี่ยง มากนะครับก็จะมีอันตรงเนี้ย นะครับ แต่บางคนเขาก็อยากจะถือคับด้วยนะครับเขาก็เลยเอาตรงนี้เป็นหลักนะครับ เอาตัวเนี้ย เอาคู่นี้เป็นหลักนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมก็คงจะปลูกทุกฟาร์มครับเดี๋ยวผมจะ rebalance ทุกฟาร์มเดี๋ยวเอาผลกำไรไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวเก็บผลผลิต อ่ะจริงๆอย่างที่มันบอกนะครับว่ามันตอนนี้ก็คือเก็บได้15 crop per day นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเก็บไปแล้วตอนช่วงหนึ่งมันก็เลยได้ไม่เต็มนะครับ ก็ไอ้ตรงเนี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เก็บได้เรื่อยๆนะครับ ก็เก็บไปได้เรื่อยๆ เก็บ เราจะเก็บไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ เก็บไป ทีนี้เนี่ยพอเราเก็บมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมดูว่าเราทำเงินยังไงนะครับ พอเราเก็บปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ผลผลิต แล้วพอเราได้ผลผลิตเนี่ย เราก็เอาไปขาย ผมอยากจะรีบปลดล็อกตรงนี้เร็วมากๆเลย เพราะว่าพอผมปลดล็อกตรงนี้ผมก็จะขายดอกไม้พวกนี้ด้วย ฟึบ ขายมา ได้มาอีกประมาณ ก็ว่ามันน้อยๆ เมื่อกี้มันยังไม่อัปเดต ตรงนี้ ปึ๊บ ขายมาได้อีก อ๋อ จริงๆเนี่ย ไม่ควรรีบขายทีๆนะเนี่ย เพราะว่ามันมีค่าฟีดอยู่นะเนี่ย ศูนย์ มีค่าธรรมเนียมอยู่ 0.1 เวลาขายอ่ะ ควรจะเก็บ เยอะๆแล้วขายทีเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติคุณขายแล้วเนี่ย คุณได้เหรียญคัพแล้วนะครับ ไอ้คุณได้เหรียญลูมี่แล้วเนี่ย จังหวะที่ดีก็คือถ้าจะออนเป็นเงินบาทนะครับ ก็ทำการ ขายลูมี่เป็นคัพ ขายเหรียญลูมี่ให้เป็นคัพ แต่ทีเนี้ย เรทของมันนะครับ ก็ให้ดูราคาด้วยเนาะ ก็ให้ดูราคาว่า มันเท่าไหร่เนาะตรงเนี้ย ซึ่งถ้าเกิดมันกำลังตกเนี่ย ก็ไม่น่าขายลูมี่เป็นคัพ เพราะคุณจะได้คัพน้อยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดราคามันพุ่งเยอะๆเนี่ยผมว่าผมคงจะเก็บลูมี่สักพักหนึ่ง แต่พอลูมี่ราคามันขึ้นไปสูงๆเนี่ย เกิน 0.45 ไปผมก็จะเริ่มขาย เป็นคัพนะครับ เก็บไว้นะครับ ก็จะเป็นแบบ cycle ของราคา เพราะราคาเนี่ย ยังไงเดี๋ยวมันก็มีขึ้นมีลง เพราะมันต้องมีคน take profit มีคนเติมเงินขึ้น แล้วก็มีคนขายเอาเงินเข้าเงินออกอยู่แล้วนะครับ แต่ก็เชื่อว่าจาก roadmap เนี่ยมันน่าจะยังมีคนเข้ามาอยู่ อีกสักพักหนึ่งใหญ่ๆนะครับ ก็อันนี้ ก็ขอให้ รู้ว่ามันเสี่ยงขาดทุนได้นะครับ ถ้าเกิดสมมติมัน collapse ราคาเหรียญเนี่ย แล้วลงมาเนี่ย สมมติว่าคุณซื้อแถวๆเนี้ย แล้วมัน collapse ลงมาเหลือตรงเนี้ยนะ ก็เจ๊งได้เหมือนกันนะครับ <laughs> <laughs> แต่ว่า ผมคิดว่าโอกาสอะมันค่อนข้างต่ำเนาะอันนี้มันอยู่ที่ high risk high return นะครับ อยู่ที่ความพอใจของท่านละว่า อยากจะเสี่ยงไหม แต่ว่าผมอะ analyze มาละว่าผมโอเคกับมันนะผมก็เลยเข้าแถวๆนี้แหละ แล้วก็กะอยู่ยาวๆอย่างน้อย1ปีนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสิ้นปีหน้าเนาะ เป็นยังไงนะครับ ก็โอเค ไลน์นี้จบเท่านี้แหละ นะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอก100กว่าบาทเนาะฝั่งนี้โชคดีมากเลย เก็บของขายได้ โหลดไม่ขึ้น โหลดมากระเป๋าฝั่งนี้ เชนค่อนข้างช้านะ ผมรู้สึกโหลดได้ค่อนข้างช้าพอสมควรเลย ครับ